เสียงผู้ประกาศดังขึ้นท่ามกลางภาพข่าวทั่วโลก ทั่วโลกตะลึง ปัญหาที่มหาอำนาจแก้ไม่ได้ทีมไทยกลับทำได้สำเร็จ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังชัยชนะนั้น ซ่อนเรื่องราวของหัวใจที่เต้นแรงท่ามกลางวิกฤตระดับโลก ชายหนุ่มไทยธรรมดาคนหนึ่ง กับหญิงนักวิทยาศาสตร์จากฝรั่งเศส ถูกโชคชะตานำพาให้พบกันในเวลาที่โลกกำลังพังทลาย แสงไฟดับลง เครื่องจักรเริ่มควบคุมไม่ได้ เสียงเตือนภัยดังขึ้นทั่วอาคาร แต่ในวินาทีที่ทุกคนหนีเอาตัวรอด เขากลับเดินเข้าไปข้างหน้า และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์ของวิทยาศาสตร์ แต่มันคือปาฏิหาริย์ของความรักที่เปลี่ยนทั้งโลก อย่าพลาดตอนนี้เพราะเรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่า หัวใจหนึ่งดวงสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้จริงๆ ทั่วโลกตะลึง มหาอำนาจแก้ไม่ตกพอทีมไทยมาถึงก็ทำได้สำเร็จ กลางห้องประชุมของสหประชาชาติ อุณหภูมิในอากาศเย็นจัดแต่ภายในหัวใจของทุกคนกลับร้อนรุ่ม เสียงฝนด้านนอกกระทบกระจกดังเบาๆ ขณะที่สายตานับร้อยคู่จับจ้องไปที่ชายหนุ่มคนหนึ่งจากประเทศไทย เขาชื่อพีม นักวิศวกรหนุ่มผู้มาพร้อมทีมเล็กๆจากกรุงเทพ ปัญหาที่มหาอำนาจถกเถียงกันมาหลายปี ไม่ว่าจีนอเมริกาหรือรัสเซียก็ไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เขากลับบอกเพียงสั้นๆ ลองให้ผมได้ดูใกล้ๆสักครั้งครับ หญิงสาวผู้แทนจากฝรั่งเศส ชื่อคลาร่า เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เคยเชื่อว่า ทุกอย่างต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเท่านั้นถึงจะสำเร็จ แต่พอเห็นพีมนั่งลงกับพื้น เปิดกล่องไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์พื้นบ้าน เธอกลับนิ่งไปทั้งร่าง เสียงโลหะกระทบกันแผ่วเบา กลิ่นฝุ่นและกลิ่นน้ำมันจางๆลอยขึ้นแตะจมูก หัวใจของคลาร่าเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เขาใช้มือเปล่าประกอบชิ้นส่วนอย่างมั่นคง สายตาแน่วแน่ราวกับกำลังสร้างสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ภายในไม่กี่นาที แสงไฟที่ดับไปทั่วห้องกลับสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่ว นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกยืนขึ้นปรบมือ แต่พีมกลับยิ้มเพียงบางเบา คลาร่ามองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความเก่ง แต่คือความอ่อนโยนในแววตาของชายคนนั้น ในจังหวะที่แสงไฟสะท้อนผ่านใบหน้าเขา เธอเห็นเหงื่อเม็ดหนึ่งไหลผ่านข้างแก้ม แสงนั้นทำให้หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้น คุณทำได้อย่างไร เธอกระซิบถาม พีมหันมามองยิ้มอ่อน บางครั้งสิ่งที่ยากที่สุด ไม่ได้ต้องใช้พลังแต่ต้องใช้หัวใจครับ คลาร่ามองเขานิ่ง เสียงฝนหยุดลงเหลือเพียงความเงียบอบอุ่นระหว่างทั้งสอง แต่ก่อนที่เธอจะพูดต่อ เสียงเตือนภัยดังขึ้นทั่วอาคาร หน้าจอแสดงภาพระบบใหม่ที่พีมเพิ่งแก้ เริ่มทำงานเกินขีดจำกัด แสงไฟเริ่มกระพริบอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีนั้น คลาร่าคว้ามือเขาไว้แน่น เธอคว้ามือเขาไว้แน่นจนรู้สึกถึงอุณหภูมิจากผิวของกันและกัน นิ้วของเขาอุ่นจัดในขณะที่มือของเธอสั่นเทา เสียงสัญญาณเตือนภัยยังคงดังไม่หยุด ไฟสีแดงกระพริบไปทั่วห้องประชุม เสียงคนตะโกนสั่งการสับสนดังระงม แต่ในสายตาของพีมีเพียงใบหน้าของคลาร่าเท่านั้น อย่าปล่อยมือผมนะ เขาพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงมั่นคง คลาร่าพยักหน้าแม้ดวงตาจะสั่นระริกด้วยความกลัว อุปกรณ์ที่พีมเพิ่งสร้างเริ่มปล่อยไอร้อนออกมา ไอสีขาวพวยพุ่งปกคลุมห้อง กลิ่นเหล็กร้อนผสมกับกลิ่นโอโซนแสบจมูก ทุกคนถอยหนี แต่พีมกลับเดินเข้าไปใกล้เครื่องต้นแบบนั้น พร้อมคลาร่าที่ไม่ยอมปล่อยมือ มันกำลัง overload เสียงนักวิทยาศาสตร์จากเยอรมันตะโกน แต่พีมไม่ได้ตอบเขาเพียงสบตากับคลาร่า ก่อนจะโน้มหน้าเข้าไปพูดข้างหูเธอเบาๆ เชื่อใจผมนะ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยอมเสี่ยงชีวิตกับชายที่เพิ่งรู้จัก แต่ในแววตาของเขามีบางอย่างที่บอกว่า เขาไม่มีวันทอดทิ้งเธอ เขาดึงเครื่องมือชิ้นหนึ่งออกจากกล่อง สายโลหะบางเส้นสะท้อนแสงสีทอง เสียงประกอบดังคลิกคลิกอย่างต่อเนื่อง เหงื่อไหลผ่านข้างแก้มของเขา แต่สีหน้าไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย คลาร่ากัดริมฝีปากแน่น สายลมจากช่องระบายอากาศพัดกระโปรงเธอเบาๆ แสงสีแดงยังคงกระพริบ และในวินาทีนั้น เครื่องจักรทั้งห้องก็หยุดนิ่ง ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงไฟฟ้า ไม่มีเสียงเตือน มีเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคนที่ยังยืนอยู่ใกล้กัน คลาร่าหลับตาแน่นก่อนจะเปิดขึ้นช้าๆ เห็นเพียงรอยยิ้มของพีมและควันบางเบาที่ลอยขึ้นจากเครื่อง มันหยุดแล้วเธอพึมพำ ใช่ครับมันปลอดภัยแล้ว เธอเงียบ หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วจู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พีมยื่นมือเช็ดน้ำตาให้เธออย่างแผ่วเบา คุณไม่ควรร้องให้เวลาชนะ เขาพูดพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น แต่แววตาของเขาเริ่มอ่อนล้าลงทุกวินาที พีมคุณเลือดออก คลาร่าชะงักเมื่อเห็นเลือดสีแดงซึมจากแขนเสื้อของเขา นิดหน่อยครับแค่โดนสะเก็ดไฟ เขาพยายามหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะนั้นสั่น ก่อนที่เขาจะทรุดลงกับพื้นช้าๆ คลาร่าคุกเข่าตามลง มือของเธอสั่นขณะที่พยายามประคองเขาไว้ อย่าหลับนะฟังฉันสิคุณช่วยโลกไว้ได้แล้วคุณต้องไม่ พีมยิ้มจางๆ ผมไม่ได้อยากช่วยโลกเท่านั้นครับ เสียงเขาเบาแทบเป็นกระซิบ ผมแค่อยากให้คุณยิ้มอีกครั้ง คลาร่าชะงักดวงตาเธอสั่นระริก หัวใจเหมือนถูกบางอย่างบีบรัดแน่น เสียงประตูเปิดออก เจ้าหน้าที่หลายคนกรูกันเข้ามา แต่คลาร่ากลับไม่ยอมปล่อยมือเขา เธอก้มลงกระซิบที่ข้างหูเขา อย่าทิ้งฉันนะฉันยังไม่ทันบอกเลย พีมค่อยๆลืมตา มองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน บอกว่าอะไรครับ คลาร่ากัดริมฝีปาก น้ำเสียงสั่นพร่า ว่าฉันตกหลุมรักคุณตั้งแต่เห็นคุณนั่งกับพื้นวันนั้น แสงไฟสีขาวในห้องประชุมกลับมาดว่างอีกครั้ง เสียงปรบมือจากภายนอกดังราวกับพายุ แต่ในโลกเล็กๆของพวกเขา มีเพียงลมหายใจแผ่วเบากับหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน คลาร่ายังคงกุมมือของพีมไว้แน่น แม้เสียงปรบมือและเสียงเรียกจากคนรอบข้างจะดังระงม แต่เธอไม่ได้ยินสิ่งใดเลย โลกทั้งใบในตอนนั้นเหลือเพียงชายคนหนึ่งตรงหน้า ชายที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด แสงจากหลอดไฟเหนือศีรษะสาดลงมากระทบใบหน้าของพีม สะท้อนหยาดเหงื่อที่ยังเกาะอยู่ตามขมับ คลาร่าเผลอยื่นมือขึ้นสัมผัสแก้มเขาเบาๆ ผิวของเขาอุ่นจัดแต่กลับสั่นเล็กน้อย อย่าพูดอะไรตอนนี้นะเดี๋ยวหมอจะมา เธอกลั้นเสียงสะอื้นพยายามยิ้มให้มั่นคงที่สุด แต่ดวงตาแดงก่ำจนแทบมองไม่ชัด พีมหายใจถี่ แต่รอยยิ้มของเขากลับยังคงเหมือนเดิม อ่อนโยนและอุ่นใจ คุณรู้ไหมคลาร่า เสียงของเขาเบาราวกับเสียงลมพัดผ่าน ตอนผมยังเด็กผมเคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่รักใครอีก เธอชะงัก มือที่จับมือเขาแน่นอยู่ยิ่งกำมากขึ้น ทำไม เพราะผมเคยเสียคนที่สำคัญที่สุดไปในวันที่ผมยังช่วยอะไรไม่ได้เลย เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาคู่นั้นมองไปที่เพดานขาวเหนือหัว เหมือนกำลังมองเห็นภาพในอดีตที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่พอผมเจอคุณผมก็รู้ว่าผมแพ้อีกครั้ง คำพูดนั้นหลุดออกมาช้าๆ คลาร่าหลับตาน้ำตาไหลรินอาบแก้ม เธอไม่รู้ว่าความกลัวหรือความรักกันแน่ที่กำลังเผาไหม้ในใจ เสียงฝีเท้าของแพทย์และเจ้าหน้าที่ดังขึ้นไกลๆ ทุกคนรีบเข้ามาล้อมรอบ เครื่องมือถูกนำมาต่อเข้ากับร่างของพีม เสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะ แต่ทุกจังหวะกลับทำให้คลาร่าหวั่นไหว เธอถูกพาออกมาจากห้อง แต่เธอยังหันกลับไปมองอยู่ตลอดเวลา ประตูเหล็กค่อยๆปิดลง เสียงเหล็กกระทบกันเบาๆ และนั่นคือเสียงที่เธอไม่เคยลืมเลย หลายชั่วโมงผ่านไป ฝนภายนอกยังคงตกปรอยๆ คลาร่านั่งอยู่บนม้านั่งหน้าอาคาร เสื้อกาวสีขาวของเธอเปียกชื้น แต่เธอไม่สนใจอะไรอีก เธอมองออกไปยังท้องฟ้าที่มืดสนิท หยดฝนตกกระทบผิวหน้าเย็นเฉียบ แต่ในหัวใจกลับร้อนราวกับไฟเผา ทันใดนั้นเสียงประตูเปิดออกเบื้องหลัง เธอหันไปช้าๆ หมอคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมใบหน้าเคร่งเครียด เขาปลอดภัยแล้วครับ แต่ยังไม่ฟื้น คำพูดนั้นเหมือนปลดโซ่ตรวนออกจากอกเธอ คลาร่าทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลอย่างไร้เสียง เธอหัวเราะเบาๆทั้งที่เสียงยังสั่น คุณบ้า แต่คุณก็เก่งที่สุดในโลก ในคืนนั้นพีมนอนนิ่งอยู่ในห้องพักผู้ป่วย มีเพียงแสงไฟสีอุ่นจากโคมเล็กๆข้างเตียง คลาร่านั่งเฝ้าอยู่เงียบๆ มือของเธอจับมือเขาไว้เหมือนกลัวว่าเขาจะหายไป เธอมองใบหน้าของเขาที่สงบ มองรอยแผลที่แขนที่พันผ้าขาวสะอาด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังเป็นจังหวะช้าๆ ในหัวของเธอมีเพียงภาพวันแรกที่ได้พบเขา วันที่ชายหนุ่มจากประเทศเล็กๆ เข้ามาในห้องประชุมอย่างไม่สะดุดตา แต่กลับเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ด้วยมือเปล่า และด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่รัก เธอก้มลงกระซิบเบาๆที่ข้างหูของเขา คุณรู้ไหมพีม ตอนนี้ทั่วโลกกำลังพูดถึงคุณ เธอยิ้มทั้งน้ำตา แต่สำหรับฉันคุณคือโลกทั้งใบ ภายนอกหน้าต่าง ฝนเริ่มหยุดตก หมอกจางๆลอยขึ้นเหนือแม่น้ำที่อยู่ไกลออกไป และแสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มส่องเข้ามาในห้อง ส่องกระทบใบหน้าของชายหนุ่มผู้หลับไหล พร้อมเสียงลมหายใจที่เริ่มมั่นคงขึ้นทีละน้อย เสียงลมหายใจของพีมเริ่มสม่ำเสมอ ทุกจังหวะของลมหายใจนั้นทำให้หัวใจของคลาร่าเต้นตามอย่างอ่อนโยน เธอพิงเก้าอี้เบาๆสายตาไม่ละไปจากใบหน้าของเขาแม้แต่วินาทีเดียว รุ่งอรุณค่อยๆคลี่คลายม่านหมอกออกจากท้องฟ้า แสงสีทองสาดผ่านกระจกบานใหญ่เข้ามาในห้อง กระทบผ้าปูเตียงสีขาวสะอาด สะท้อนแสงอุ่นบนใบหน้าของพีมทำให้ดูราวกับเขากำลังนอนอยู่ในแสงแห่งปาฏิหาริย์ เสียงนกร้องแผ่วเบาจากต้นไม้ด้านนอก ลมเช้าเย็นสบายพัดกลิ่นฝนเมื่อคืนเข้ามาในห้อง กลิ่นนั้นชื้นแต่สดใหม่ ทำให้คลาร่ารู้สึกเหมือนโลกใบนี้กำลังเริ่มต้นอีกครั้ง เธอมองมือของเขาที่สวมปลอกสายวัดชีพจร ปลายนิ้วของเธอสอดเข้าไปแตะมือเขาอย่างแผ่วเบา นิ้วของเขายังอุ่นอยู่ และทันใดนั้นนิ้วของพีมขยับเล็กน้อย คลาร่าชะงัก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจและดีใจในเวลาเดียวกัน พีม คุณได้ยินฉันไหม เธอพูดเบาๆแต่เสียงนั้นสั่น พีมขยับริมฝีปากช้าๆ แต่ไม่มีเสียงออกมา เพียงแค่ลมหายใจที่แผ่วริน เหมือนเขากำลังพยายามพูดอะไรบางอย่าง คลาร่าก้มลงใกล้ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะเร็วขึ้น พูดสิพีมฉันอยู่ตรงนี้ ริมฝีปากของเขาเคลื่อนไหวช้าๆ น้ำขอน้ำหน่อยครับ คลาร่าหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะของเธอสั่นพร่าแต่เต็มไปด้วยความสุข เธอรีบเทน้ำใส่แก้วและประคองเขาให้ดื่มช้าๆ ค่อยๆนะ เธอพูดพลางประคองหัวของเขาเบาๆ พีมดื่มเพียงเล็กน้อยก่อนจะเอนตัวลง ดวงตาเขาปรือขึ้นมองเธอ และยิ้ม รอยยิ้มที่เธอคิดว่าจะไม่ได้เห็นอีก คุณอยู่ตรงนี้จริงๆ เขาพูดเสียงแผ่ว ผมคิดว่าผมฝัน คลาร่าหลุบตาน้ำตาไหลเงียบๆ ถ้าฝันก็คงเป็นฝันที่สวยที่สุดในชีวิตคุณแน่ๆ เธอยิ้มทั้งน้ำตา พีมองเธอเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง แววตาของเขานุ่มลึกจนทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน ผมจำได้ ตอนคุณคว้ามือผมไว้ เขาพูดช้าๆ ผมคิดว่าถ้าผมต้องตาย ผมก็อยากให้เป็นตอนนั้นที่คุณอยู่ตรงหน้า คลาร่ากัดริมฝีปากแน่น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบกลบเสียงทุกอย่างในห้อง เธอส่ายหน้า อย่าพูดแบบนั้นอีกนะพีมคุณยังมีชีวิตอยู่คุณยังต้องเห็นสิ่งที่คุณสร้างมันช่วยโลกใบนี้ได้จริงๆ พีมหลับตายิ้มบาง ผมไม่แน่ใจว่าผมอยากเห็นโลก หรืออยากเห็นคุณมากกว่ากัน คำพูดนั้นเหมือนกระซิบผ่านหัวใจของคลาร่า เธอเงียบไปชั่วขณะ โลกทั้งใบในตอนนั้นเหมือนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์จากโต๊ะข้างเตียงดังขึ้น คลาร่าหยิบขึ้นมาดู ชื่อผู้โทรเข้ามาคือสำนักงานใหญ่สหประชาชาติ เธอกดรับสายเสียงผู้บริหารระดับสูงพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ดอกเตอร์คลาร่าคุณและทีมไทยได้สร้างประวัติศาสตร์ ระบบที่พังมาหลายปีตอนนี้ทำงานได้สมบูรณ์มหาอำนาจทั้งหมดต้องการพบพวกคุณทันที เธอมองพีมที่ยังคงนอนอยู่บนเตียง แววตาเขาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่เปล่งประกายอุ่นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณได้ยินไหมพีม เธอยิ้มทั่วโลกกำลังพูดถึงคุณจริงๆแล้ว พีมหัวเราะเบาๆ ผมไม่สนใจว่าทั่วโลกจะพูดว่าอะไรหรอกครับ ผมแค่ดีใจที่คุณยังอยู่ตรงนี้ คลาร่าใจสั่น เธอเงียบไปก่อนจะพูดช้าๆ แล้วคุณจะอยู่ตรงนี้กับฉันไหมถ้าฉันเลือกจะไม่ไปไหนอีกเลย พีมมองเธออย่างนิ่งงัน ในแววตาคู่นั้นมีทั้งความแปลกใจและความอบอุ่น ผมสัญญา ตราบใดที่ผมยังหายใจอยู่ผมจะไม่ปล่อยมือคุณอีก เธอจับมือเขาแน่นขึ้น นิ้วของทั้งสองสอดประสานกัน แสงแดดจากหน้าต่างสาดเข้ามา ส่องให้เห็นสองเงาที่ซ้อนกันอย่างงดงาม และในช่วงเวลานั้นเอง ภายนอกอาคารเสียงสื่อจากทั่วโลกเริ่มรายงาน ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วทีมไทยเพียงทีมเดียวแก้ปัญหาที่โลกไม่สามารถแก้ได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าในห้องเล็กๆนั้น เบื้องหลังปาฏิหาริย์ของโลก คือเรื่องราวของหัวใจสองดวงที่ได้พบกันโดยบังเอิญ และได้ก่อให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเทคโนโลยีใดบนโลกใบนี้ เสียงรายงานจากสื่อทั่วโลกยังคงดังไม่หยุด หน้าจอทุกช่องแสดงภาพข่าวซ้ำไปมา ภาพของชายหนุ่มจากประเทศไทย ที่ยืนอยู่ข้างเครื่องจักรขนาดใหญ่ในห้องประชุมสหประชาชาติ และหญิงสาวนักวิทยาศาสตร์จากฝรั่งเศส ที่วิ่งเข้าประคองเขาในช่วงนาทีแห่งความเป็นตาย ข่าวนั้นแพร่กระจายไปทุกประเทศ ชื่อของพีมกุลลนทีถูกกล่าวถึงในทุกภาษา พร้อมคำยกย่องว่าฮีโร่ผู้ช่วยโลกด้วยหัวใจ แต่ในขณะที่โลกภายนอกโหมกระหน่ำด้วยความชื่นชม ภายในห้องพักผู้ป่วยกลับเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะมั่นคง คลาร่านั่งอยู่ข้างเตียงมองชายหนุ่มที่หลับตาพัก มือของเธอยังคงจับมือเขาไว้แน่น แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านม่านผ้ามาแตะใบหน้าทั้งคู่ ความอบอุ่นนั้นทำให้ทุกอย่างดูเหมือนภาพในความฝัน เธอพูดเบาๆทั้งที่รู้ว่าเขาอาจไม่ได้ยิน คุณรู้ไหม พวกเขากำลังจะจัดงานเฉลิมฉลองให้คุณที่เจนีวา เธอยิ้ม แต่ฉันไม่อยากให้คุณไปคนเดียวฉันจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ พีมขยับตัวเล็กน้อย ดวงตาเขาเปิดขึ้นช้าๆ มองหน้าเธออย่างอ่อนโยน ผมอยากกลับไทยก่อนครับ คลาร่าชะงัก กลับไทยเหรอ ตอนนี้ทุกคนรอคุณที่นี่นะพีมคุณกลายเป็นคนดังระดับโลกแล้ว เขายิ้มบาง ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้ใครจำชื่อผมหรอกครับ ผมมาเพื่อแก้ปัญหาแล้วตอนนี้ผมอยากกลับบ้าน น้ำเสียงของเขานุ่มและหนักแน่น คลาร่ามองเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆ คุณนี่เป็นคนไทยจริงๆทั้งหัวใจเลยนะ พีมยกมือของเธอขึ้นมาจับแน่น แล้วคุณล่ะจะไปด้วยไหม เธอเลิกคิ้วเล็กน้อย ไปประเทศไทยเหรอ ใช่ครับไปดูสิว่าประเทศที่ทั้งโลกมองว่าเล็ก จริงๆแล้วมันอบอุ่นแค่ไหน คลาร่ามองรอยยิ้มของเขา ในดวงตาเธอเริ่มมีแสงบางอย่างที่คล้ายกับความหวัง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่อยากหนีจากห้องทดลองของตัวเอง แต่ถ้าไปกับคุณ ฉันว่าฉันอยากลองดู พีมหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นนุ่มและอบอุ่นจนคลาร่ารู้สึกเหมือนหัวใจละลาย ไม่กี่วันต่อมา ข่าวฮีโร่ทีมไทยยังคงครองพื้นที่สื่อทุกแห่ง แต่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพกลับกลายเป็นที่จับตา เมื่อชายหนุ่มผู้นั้นกลับมาปรากฏตัวพร้อมหญิงสาวชาวยุโรป ที่ยิ้มให้เด็กๆอย่างเป็นกันเอง เสียงรถตุ๊กๆดังแทรกกับเสียงนกร้อง กลิ่นอาหารริมทางลอยคลุ้งในอากาศ คลาร่ามองรอบๆอย่างตื่นตา เธอยกกล้องขึ้นถ่ายรูปเด็กนักเรียนที่หัวเราะวิ่งผ่านไป นี่แหละประเทศไทยของคุณเหรอ เธอถามด้วยรอยยิ้มสดใส ครับนี่แหละพีมตอบไม่ใหญ่ไม่หรูแต่เต็มไปด้วยหัวใจ คลาร่าหันมามองหน้าเขา คุณรู้ไหมพีม ตั้งแต่ฉันมาฉันไม่ได้คิดถึงห้องแลบเลย ดีแล้วครับเขาพูดพลางยิ้ม บางทีการใช้ชีวิตจริงๆก็สำคัญพอๆกับการค้นคว้า พวกเขาเดินไปตามตลาดเก่า เสียงผู้คนพูดคุยจอแจ ลมพัดกลิ่นดอกมะลิจากแผงขายของมาปะทะจมูก เธอหยุดยืนสูดกลิ่นนั้นเข้าเต็มปอด กลิ่นนี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในที่ที่ถูกต้อง พีมมองเธอเงียบๆ หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่รู้เหตุผล รอยยิ้มของคลาร่าในแสงแดดบ่ายนั้น สวยกว่าทุกสิ่งที่เขาเคยเห็นในชีวิต คืนนั้นทั้งสองคนไปนั่งที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงไฟจากสะพานส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำ เสียงเรือหางยาวแล่นผ่านเบาๆ พีมมองไปไกลสุดสายตาก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ คุณจำตอนที่ผมบอกไหมว่าผมแค่ใช้หัวใจแก้ปัญหา คลาร่าพยักหน้า จำได้สินั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ฉันเริ่มมองคุณต่างออกไป ตอนนั้นผมหมายถึงหัวใจที่เชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์ เขาหยุด แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าหัวใจอีกแบบหนึ่งคืออะไร คลาร่ามองเขาอย่างสงสัย แบบไหนเหรอ พีมยิ้ม สายลมพัดผ่านเบาๆทำให้เส้นผมของเธอปลิว เขามองเข้าไปในดวงตาสีฟ้าใสของเธอ หัวใจที่เต้นเพื่อใครบางคนโดยไม่ต้องใช้เหตุผลเลย คลาร่านิ่งไป ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย ก่อนที่รอยยิ้มบางจะปรากฏขึ้น ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้ว เพราะฉันก็มีหัวใจแบบนั้นเหมือนกัน ทั้งสองนั่งเงียบ มองผิวน้ำที่สะท้อนแสงไฟระยิบ หัวใจของพวกเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน และในขณะนั้นเอง พลุจากฝั่งตรงข้ามก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงสีทองกระจายเต็มผืนฟ้าเหนือเจ้าพระยา เสียงผู้คนร้องตะโกนอย่างยินดี แต่สำหรับคนสองคนที่ริมแม่น้ำ ไม่มีอะไรสวยงามไปกว่าการได้อยู่เคียงกันในความเงียบนั้นเลย ค่ำคืนนั้น ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเงียบสงบหลังพลุสุดท้ายดับหายไปบนฟ้า เหลือเพียงแสงจากโคมไฟริมถนนที่สะท้อนลงบนผิวน้ำ เสียงลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นแม่น้ำและกลิ่นดอกมะลิจากแผงขายของข้างทางลอยมาตามอากาศ คลาร่านั่งข้างพีมเธอพิงหัวลงบนไหล่ของเขา ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาอีก เพียงความเงียบที่อบอุ่นและเข้าใจกันโดยไม่ต้องเอื้อนเสียง พีมมองท้องฟ้าที่เริ่มมีดาวประดับ สายตาเขาอ่อนโยนราวกับกำลังเก็บทุกวินาทีไว้ในความทรงจำ ผมไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องที่เริ่มต้นจากวิทยาศาสตร์ จะจบลงด้วยความรู้สึกแบบนี้ คลาร่าหัวเราะเบาๆ บางครั้งวิทยาศาสตร์ก็พาเราไปเจอสิ่งที่หัวใจเข้าใจก่อนสมอง ทั้งคู่หัวเราะเบาๆในความเงียบ เสียงคลื่นเล็กๆกระทบตลิ่งดังสม่ำเสมอ เมืองทั้งเมืองเหมือนหลับไหล มีเพียงพวกเขาที่ตื่นอยู่ในโลกเล็กๆของกันและกัน พรุ่งนี้พีมพูดเบาๆ เราจะกลับไปที่สหประชาชาติ พวกเขาจะมอบรางวัลให้คุณ คลาร่าส่ายหน้า ไม่ค่ะพวกเขาจะมอบให้เรา เขาหันมามองเธอ รอยยิ้มของเธออ่อนโยน ฉันแค่อยากให้พวกเขารู้ว่าปาฏิหาริย์ไม่ได้มาจากเครื่องจักร แต่มาจากหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ พีมมองเธอนิ่ง แล้วค่อยๆยื่นมือไปจับมือเธอแน่น และหัวใจนั้นก็อยู่ตรงนี้ คลาร่ายิ้มทั้งน้ำตา เธอหลับตาพิงเขาแน่นขึ้น เสียงลมจากแม่น้ำพัดผ่านอีกครั้ง พาเอาความเงียบความรักและความสงบไหลไปพร้อมกัน แสงไฟจากเรือเล็กค่อยๆลับหายไปในความมืด เมืองยังคงส่องสว่างแต่ในใจของคนสองคน มีเพียงแสงเดียวที่สว่างที่สุด แสงจากหัวใจของกันและกัน และเมื่อเช้าวันใหม่มาถึง ข่าวจากทั่วโลกยังคงกล่าวถึงทีมไทยผู้สร้างปาฏิหาริย์ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมของโลก มันเกิดขึ้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างชายหนุ่มคนหนึ่งกับหญิงสาวที่เรียนรู้ว่า พลังยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล คือความรักที่กล้าจะเชื่อในหัวใจของกันและกัน